ของเราการสั่นสะเทือนของพลังงานกระแสของพลังงานในตัวเรานะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ก็แปลว่าผู้ใดเห็นการกระทำอันเป็นกิจที่ต้องสร้างความเพียรในทุกๆวันย่อมเห็นตัวเองเห็นตัวตน เราคือพลังงานจริงๆและเราจะสามารถควบคุมพลังงานของเรานะให้ใช้ชีวิตแบบสุขกายสบายใจและวันนี้อาจารย์และน้องหญิงมาบอกเล่าข่าวสารชีวิตการดำรงแห่งธรรมชาติแห่งธรรมะธรรมดา นะ อาจารย์และน้องหญิงไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรแต่แค่อยากจะเป็นคนหนึ่งนะที่มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่โบราณโบราณ มีความปรารถนาให้ทุกคนพ้นจากทุกข์แม้กระทั่งจิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยากส่งรอยยิ้มกำลังใจให้ทุกคน FC ทุกๆท่าน และที่สำคัญผู้มีคลื่นการสั่นสะเทือนของพลังบวกการคิดดีทำดีพูดดีการยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน จนก่อให้เกิดพลังงานสุขกายสบายใจต่อกันและวันนี้ก็ขอส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับทุกคนนะและวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรมีคลื่นหรือยังท่านพี่นะดูซิ คลื่นมาแล้วนะ อยากให้ทุกคนนะพิมพ์คำว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับและบอกอาการปวดหลังครับนะและวงเล็บด้วยชื่อเล่นนะแล้วอาจารย์จะส่งพลังแห่งคุณงามความดีให้ ศีลเสมอเราก็จะรับพลังงานความอ่อนโยนทางจิตวิญญาณสื่อสารกันได้ คลื่นพลังบุญ จะสามารถเชื่อมต่อเชื่อมโยงการสั่นสะเทือนอันไม่มีที่สิ้นสุดของอนุภาคพลังงานที่มีขนาดเล็ก ด้วยญาณฌานของพลังคุณงามความดีที่สะสมมาในทุกๆวันและวันนี้ก็อยากส่งมอบกำลังใจให้ทุกคนและถึงเวลาแล้วขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะเจ้าค่ะ
อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อพัด
อาจารย์ครับเป็นหวัดครับวิน
อาจารย์ครับปวดท้องครับประสิทธิ์ครับ
อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อฟิล ถ้าพี่ไม่ต้องใช้อย่างนี้นะ หรือว่ายังไง
ไม่ใช่ยังไง วันนี้หนูผ่านตรงที่ท่านพี่กับน้องหญิงอาศัยอยู่แล้ว ท่านพี่โบกมือให้ด้วยค่ะ
<laughs> ว่างก็แวะเข้ามาเล่นนะเจ้าค่ะนะแล้วมีใหม่
<laughs> นี่
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับปวดไหล่ครับชื่อทูล
เอทูน
อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อโยครับ อาจารย์คะปวดหลังค่ะชื่อเดือน
อันนี้เอามือจิ้มเอา
ไม่ให้จิ้ม หรืออะไรอาจารย์คะปวดหัวมากเลยค่ะชื่อเล็กค่ะ
อย่าใช้คำว่ามากนะปวดหัวเฉยๆ
ไม่ให้ใช้คำว่ามากก็คือ
อาจารย์คะปวดหัวเจ้าค่ะแค่นั้น
เขียนไว้นี่ดีกว่า เห็นไหม ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลนี่เสียงไว้ตรงนี้เลยนะ อ่านเลยตรงนี้
อาจารย์คะอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยค่ะ คนตื่นสาย
อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อยุทธ
อาจารย์ครับเป็นไข้ครับ โอ
อาจารย์ครับปวดไหล่มึนหัวครับบอย
อาจารย์ครับปวดหลังครับน้องภูมิ
อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อเบิร์ดครับ
ให้เขียนชื่อเล่นปิดท้ายด้วยนะเพราะว่า จะได้ง่าย อาจารย์คะปวดหัวค่ะสุ
อาจารย์คะปวดหัวกับเอวค่ะ พีชารดา อาจารย์ครับปวดเอวครับชื่ออารี
อาจารย์ครับปวดไหล่ครับ ชื่อโทน
อาจารย์ครับปวดข้อมือครับชื่ออาร์ตครับ
อาจารย์ครับเป็นหวัดครับวิน
อาจารย์ครับปวดข้อมือครับชื่ออาร์มครับ
อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อฟิล อาจารย์ครับปวดไหล่ครับชื่อทูล
อาจารย์ครับปวดหัวครับกาฟิล อาจารย์ครับปวดหัวเข่าครับ อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อออฟ อาจารย์ครับปวดตาครับคิม อาจารย์ครับปวดหัวเข่าค่ะชื่ออาลีค่ะ อาจารย์ครับปวดเข่าขวาตั้มครับ
อาจารย์ครับปวดไหล่ครับชื่อทูล อันนี้ส่งคืนให้แล้วนะ
อาจารย์ครับปวดแขนค่ะแอน อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อชนครับ อาจารย์ครับเป็นมะเร็งลำไส้เจ้าค่ะชื่อกัญญาค่ะ อาจารย์ครับปวดหัวครับกาฟิล
อาจารย์ครับมีอาการมึนหัวครับ อันนี้ไม่มีคลื่นนะบอกว่ามึนหัวนะ
อาจารย์ มีอามีครับมีค่ะด้วยนะ ถ้าไม่มีไม่มีคลื่นนะ
อาจารย์ครับมึนหัวครับก็พอ
อาจารย์ คะ อาจารย์ คะ อาจารย์ครับปวดหัวครับชื่อมอส
อาจารย์ครับปวดข้อมือครับ ชื่ออาร์มครับ
อาจารย์คะปวดไมเกรนค่ะชื่อนัน อาจารย์คะหายใจ อาจารย์คะปวดข้อมือครับอันนี้พิมพ์มาบ่อยเกินนะ อาจารย์ครับ อาจารย์คะปวดเอวขวาค่ะกุ้ง อันนี้
อาจารย์ครับปวดเอวครับ ชื่อตุ๊ต๊ะ
ไม่มีคลื่น
อาจารย์ครับปวดแขนครับต้นกล้าครับ
อาจารย์ไม่ อ่านไม่ทันเลย อาจารย์ครับมือชาข้างซ้าย อันนี้ไม่มีคลื่นไม่มีค่ะชื่อติ๋ม อาจารย์ครับปวดต้นคอค่ะเจี๊ยบ ค่ะ อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อไหม
อาจารย์ครับปวดมือครับชื่อหิน
อาจารย์ครับปวดไหล่ครับเมฆ อาจารย์ครับปวดฟันค่ะอาโป
อาจารย์ครับปวดเอวครับอำพล
อาจารย์ครับ ปวดคอครับ ชื่อวิรัตครับ
ไม่มีคลื่น
อาจารย์ครับปวดเข่าครับโชกุนครับ ใครมีคลื่นก็รับพลังบวกไปใครไม่มีไม่ได้นะเจ้าค่ะแล้วแต่เพราะส่งกำลังใจให้ทุกคน
อาจารย์ครับปวดท้องครับ ชื่อดอน
ไม่มีคลื่น อาจารย์ครับปวดคอครับ บัง บ่าว
อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อโอ๊ต
อาจารย์คะไอจนปวดหัวค่ะ ชื่ออาลีค่ะ
ไม่ต้องใช้คำว่าไอจะปวดหัวไอค่ะ
อาจารย์ครับปวดหลังค่ะอุ้มค่ะ
บอกแค่อาการก็พอ
ก็คืออ่านที่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องเพราะว่ามันไม่มีคลื่น
อาจารย์ครับปวดท้องครับบาสครับ
อาจารย์
อาจารย์ครับปวดคอครับบังบ่าว
อาจารย์ครับปวดแขนครับชื่อบอลครับ ให้มีครับมีค่ะด้วยนะไม่มีก็มันจะไม่มีคลื่นนะ อาจารย์คะปวดไมเกรนค่ะชื่อบุ๋มค่ะ อาจารย์คะปวดคอค่ะชื่อแอม
เอา เจ๊แอม
อาจารย์คะปวดเอวครับฟอร์ดครับ อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อกัน
อาจารย์ครับปวดไมเกรนชื่ออ๋อมไม่มีคลื่นนะ
อาจารย์คะปวดมดลูกค่ะชื่อคนเล็กค่ะ
อาจารย์ครับปวดฟันครับชื่อออฟครับ
อาจารย์ครับปวดเอวครับชื่อแม็กครับ
อาจารย์ครับปวดคอครับโพครับ
อาจารย์คะปวดหัวค่ะ ชื่อเอิญค่ะ อาจารย์คะปวดเข่าค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ อาจารย์คะ แม่ชื่อทองคำเท้าชาค่ะ อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อมิ้นครับ อาจารย์ครับเครียดครับ ปวดหัวชื่อนัทครับ อาจารย์ครับปวดเข่าครับ ชื่อเป็ดครับ
อาจารย์ครับปวด
อาจารย์ครับปวดหัวครับ เพชรครับ อาจารย์ครับปวดขา จันเจ้าค่ะ อาจารย์คะปวดหลังค่ะ ชื่อกุ้ง อาจารย์คะเป็นหวัดครับ ชื่อบ๊อบครับ
อาจารย์ครับปวดนิ้วก้อยค่ะ ชื่อหนึ่ง
อาจารย์ครับปวดฟันครับ ชื่อเนทครับ อาจารย์ครับปวดมือครับ ชื่อเป้า อาจารย์ครับปวดคอครับ บาสครับ อาจารย์ครับเจ็บขาครับ ชื่อมอซอครับ อาจารย์ครับ
อาจารย์ครับแม่ปวดหัวครับ ชื่ออ้อยครับ
อาจารย์ครับปวดขาครับ ชื่อจี
อาจารย์ครับปวดหัวเข่าค่ะ ชื่อหม่อมค่ะ
อาจารย์คะ ปวดต้นคอค่ะ ชื่อเสนาะค่ะ อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อต้นครับ
อาจารย์คะคัดจมูกค่ะ บัวค่ะ
อาจารย์ครับ ปวดฟันครับ ชื่อโย อาจารย์ครับปวดท้องค่ะ ชื่อใบเตย อาจารย์ครับปวดหัวค่ะ ชื่อฝนค่ะ อาจารย์ครับปวดเข่าข้างขวาครับ ชื่อบอลครับ
อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อเกมครับ
อาจารย์ครับ ปวดหลังครับ ชื่อวันชัย
อาจารย์คะปวดขาค่ะ ชื่ออ้อยค่ะ อาจารย์คะปวดหัวครับ ชื่อฟิล์ม อาจารย์ครับปวดเข่าครับ ชื่อนุครับ อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อคิวครับ อาจารย์ไม่มีครับมีค่ะด้วยนะ อาจารย์ครับปวดฟันครับ ชื่อเป้ครับ
ใครเขียนว่าไม่เกณฑ์ไม่มีขึ้นนะให้บอกว่าปวดหัวนะ
อาจารย์ครับ ปวดขาครับ ชื่อเพชร
อาจารย์ครับปวดเข่าค่ะชื่อฝนค่ะ อาจารย์ครับปวดท้องค่ะชื่อน้องเปิ้ลค่ะ
อาจารย์ครับปวดหัวค่ะ ชื่อเอ๋ค่ะ
อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อแตมครับ อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อเจมส์
อาจารย์ครับปวดท้องครับ ชื่ออ้อม อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อโอติน
อาจารย์ครับปวดหลังครับชื่อตูมตามครับ
อาจารย์ครับ เหงือกบวมครับ ชื่อพินครับ
อาจารย์ครับปวดหัวค่ะชื่อเอค่ะ
อาจารย์ครับปวดที่นิ้วเท้าค่ะ ชื่อบุ๋มค่ะ
อาจารย์ครับปวดเข่าข้างซ้าย ชื่อยีชื่อยี่ไม่มีค่านะ
อาจารย์ครับปวดหัว อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อแอ้ว
อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อกอด
อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อกุ้งครับ
อาจารย์ครับ ปวดเข่าครับชื่อโอครับ ไม่มีขึ้นนะ
อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อปุณครับ
อาจารย์ครับปวดหัวชื่ออันค่ะไม่มีอันนี้ไม่มีค่ะนะ ผัดไทย
อาจารย์ครับปวดหลังค่ะ ชื่อการ อาจารย์ครับปวดหลัง อาจารย์ครับ อาจารย์ครับปวดขาค่ะ ชื่อป้อม
อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อกุ้งครับ
อาจารย์ครับเป็นร้อนในครับ ชื่อก้าวครับ
อาจารย์ครับปวดเอวครับ ชื่อสิงห์ครับ
อาจารย์ครับ ปวด อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อปิ๊กครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับปวดขาครับ ชื่อปีโป้ครับ
อาจารย์ครับปวดตาครับชื่อหน่องครับ
อาจารย์ครับปวดคอครับ ชื่อเบส
อาจารย์ครับปวดขาค่ะ ชื่อป้อม
อาจารย์ครับปวดเอว อาจารย์ครับปวดขาขวาค่ะ ชื่อพีพี
อาจารย์ครับปวดหัวชื่ออีฟมันนี่ไม่มีคลื่นนะ อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อเทชื่อเทชื่อเทน
อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อแบงค์ อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อลักษณ์ ให้วงเล็บชื่อเล่นด้วยนะใครไม่มีก็อ่านไม่ออกนะ
อาจารย์ครับปวดขาครับ ชื่อปีโป้ครับ
อาจารย์ครับปวดขาค่ะ ชื่อป้อม อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อกอล์ฟ อาจารย์ครับปวดหัวครับ ชื่อแบงค์ อาจารย์ครับปวดคอครับ ชื่อพี
อาจารย์ครับปวดหลังครับ ชื่อคมครับ
อาจารย์คะไอค่ะ ชื่อจี๊บ อาจารย์ครับไอครับ ชื่อปิ๊กครับ
อาจารย์
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ เจ็บ อาจารย์ครับปวดหลังค่ะ ชื่อเดย์
อาจารย์ครับปวดท้องครับ ชื่อสมศักดิ์
อาจารย์ครับปวดคอครับ ชื่อโยโป้
อาจารย์ครับปวดหลังค่ะ ชื่อเดย์
อาจารย์ครับปวดตาค่ะ ชื่อแบม อาจารย์ครับปวดขาครับ ชื่อพาว
อาจารย์ครับไอครับชื่อมด
อาจารย์ครับเจ็บหน้าอกครับจ่าแชมป์ อาจารย์ครับปวดท้องครับชื่อสมศักดิ์ อาจารย์ครับปวดหลังปวดตาครับชื่อปิง
อาจารย์ครับเป็นโรคไตอันนี้ไม่มีครับนะ
ไม่มีครับไม่ได้นะเจ้าค่ะอาจารย์ครับปวดขาครับชื่อตุ้ย
ชื่อจ๋อง
อาจารย์ครับไอครับชื่อมด อาจารย์ครับปวดแขนครับชื่อลักษณ์ อาจารย์ครับปวดท้องครับชื่อสมศักดิ์ คลื่นนี้จะมีผลกับสภาวะบวกก็คือคิดดีทำดีพูดดีเท่านั้นนะ
อาจารย์ครับปวดตาค่ะชื่อแบม
ส่งกำลังใจให้ทุกคน อาจารย์สร้างพลังดีๆมาให้
อาจารย์ครับ ปวดหลังค่ะชื่ออ้ำค่ะ
อาจารย์ครับปวดแขนครับฟอเรน
อาจารย์ครับ
อาจารย์ครับปวดหลังครับโจ๊ก อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อก้าวครับ อาจารย์ครับเป็นหวัดคัดจมูกค่ะชื่อเฟิร์น อาจารย์ครับปวดตาค่ะชื่อแบม อาจารย์ครับปวดไหล่ครับชื่อตอม อาจารย์ครับปวดไหล่ปวดเข่าค่ะชื่อเฟ ขอบคุณครับอาจารย์ครับจ่าแชมป์สาธุ อาจารย์ครับปวดหลังค่ะพี่แหม่มค่ะ อาจารย์ครับเป็นหวัดครับชื่อบาส อาจารย์ครับปวดขาครับชื่อก้าวครับ อาจารย์ครับปวดทั้งตัวครับชื่อมังกร
ปวดทั้งตัวไม่มีคลื่นนะ
เป็นจุดๆนะอาจารย์จะเพ่งพลังไปทีละจุดนะ อาจารย์ครับปวดฟันหน้าครับ อ้าวชื่ออะไรไปแล้ว อาจารย์ครับปวดคอครับชื่อแอน อาจารย์ครับปวดฟันครับพอนอ
ไม่มีคลื่น
ไม่มีคลื่นนะอาจารย์ครับ ไม่มีครับมีค่ะไม่มีนะ
คลื่นหมดแล้ว คลื่นหมดแล้ว
คลื่นหมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
โอ้ยคลื่นหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะรวมให้นะใครที่พิมพ์มาแล้วอาจารย์อ่านไม่ทันเดี๋ยวจะรวมให้
เพ่งจิตของเราไปที่เราเจ็บนะเดี๋ยวอาจารย์จะรูดให้
เดี๋ยวจะส่งคลื่นให้ ตอนนี้ ให้ทุกคนเพ่งจิตไปที่ ที่เราไม่สบายตัว
รู้สึกไม่สบายตัวนะ
นะ
ปวดแขนปวดขาใช้พลังนะพลังของเรากระแสของเราเพ่งไปนะ
เดี๋ยวจะส่งคลื่นดวงนะ
เดี๋ยวอาจารย์จะรูดให้นะ
จะบวกหรือลบก็จะได้นะ
ใครปรารถนา
ใครพิมพ์อะไรมาจะได้ตามนั้นนะ
ความดีก็ได้สิ่งนั้น ใครปรารถนาพลังลบก็ขอให้กลับเป็นปาฏิหาริย์นะ ส
ภาวนาสาธุ
สาธุ
วันนี้คลื่นหมดแล้วนะอาจารย์ก็เริ่มปวดหลังแล้วไม่ไหวแล้วนะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาส่งคลื่นดีๆคลื่นพลังบวกคลื่นแห่งคุณงามความดีให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะที่สำคัญพลังแห่งคุณงามความดีนะคลื่นการสั่นสะเทือนของพลังงานความถี่ที่มีความถี่ละเอียดสูงแห่งญาณฌานแห่งพลังแห่งคุณงามความดีที่ฝึกปฏิบัติในทุกๆวันศีลสมาธิปัญญาจะเป็นพื้นฐานทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง การที่เรามีความสุขกายสบายใจในทุกๆวันเป็นสิ่งที่ดีมากสามเส้นทางอาจารย์และน้องหญิง นำพาทุกคนให้มีความสุขกายสบายใจอยู่แบบพออยู่พอกินพอเพียงตามรอยพ่อหลวงร.9ที่สำคัญคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆจะกลับมาหาเราแล้วยังไงอาจารย์และน้องหญิงจะมาส่งกำลังใจพลังบวกๆให้กับทุกคนอีกนะวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีเจ้าค่ะ